สองศูนย์สอง อย่าลองดี เมื่อช่วงปิดเทอมไม่มีใครอยู่หอเลยสักคนในค่ำคืนอันแสนน่าเบื่อ ฉันต้องทนเฝ้าหออยู่ลำพังด้วยความเปล่าเปลี่ยว ก่อนจะมีเด็กเกรียนวัยประถมสามคน โผล่มาเคาะกระจกเรียกฉันที่นั่งอยู่ในออฟฟิศ ฉันเปิดประตูให้พวกเด็กๆเข้ามา เด็กที่ท่าทางเป็นหัวโจกของกลุ่มเริ่มเปิดประเด็น ได้ข่าวว่าที่นี่มีผีเฮี้ยน ฉันพยักหน้ารับ เด็กทั้งสามท่าทางตื่นเต้น ก่อนจะขออนุญาตฉันเข้าไปพิสูจน์หอผีเฮี้ยนอันเป็นที่เลื่องลือ ฉันนึกในใจว่าเด็กพวกนี้แก่นดีแท้ แต่เมื่อพวกเขากล้าขอ ฉันก็กล้าจัด กิจกรรมท้าผีของพวกเราจึงเริ่มต้นขึ้นที่เวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า ของคืนนั้น เราเริ่มต้นกันที่ห้องสามศูนย์แปด ห้องผีขี้เหงาเป็นที่แรก เขาว่ากันว่า ตอนกลางดึกวิญญาณสาวในห้องนี้จะชอบโทรศัพท์ไปหาผู้เช่าห้องรายอื่นๆ หาเรื่องชวนคุยแก้เหงา ถ้าใครยอมรับโทรศัพท์แล้วคุยกับเธอ วิญญาณเธอก็จะมาหา เราจะได้ยินเสียงฝีเท้าเธอดังมาจากทางข้างหลัง ข้อห้ามคือ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ห้ามหันหลังโดยเด็ดขาด ไม่หันหลัง แต่ผมหันหัวแทนได้ใช่ไหมครับ เด็กหัวเกรียนแทรกกลางเหว เด็กที่เหลืออีกสองคนขำกระจาย มีแต่ฉันคนเดียวที่ไม่ขำ รีบอัญเชิญเด็กทั้งสามออกจากห้องนั้นทันที ฉันพาพวกเขาไปดูห้องสามศูนย์เจ็ดแล้วเล่าประวัติของห้องนั้นให้ฟัง เคยได้ยินไหมทำไมเขาต้องตั้งศพไว้เจ็ดวัน นั่นเพราะคนตายจะยังไม่รู้ว่าตัวเองตายจนกว่าจะถึงเจ็ดวัน มิน่า บ้านผมตั้งศพปู่ไว้ตั้งร้อยวัน เพราะปู่ผมเป็นอัลไซเมอร์นั่นเอง เด็กหัวแดงแทรกขึ้นมาไว หัวโจกรีบเสริม อ๋อ กูรู้ละ มึงได้เชื้อเอ๋อมาจากใคร เอาละเอาละเด็กๆ ไป ลงไปชั้นสองกัน ฉันตัดสินใจพูดขัดแล้วพาเด็กๆเดินลงไปชั้นสอง กิจกรรมล่าผีของเราเดินทางต่อไปเรื่อย จนมาถึงที่ห้องสองศูนย์เก้า ฉันเริ่มต้นเล่าด้วยเสียงกระซิบต่ำดามเดิม เขาว่ากันว่า ขอโทษครับ เด็กหัวเกรียนแทรก คนชื่อเขานี่ใครเหรอครับ เห็นพี่พูดบ่อยจัง เขาว่ากันว่า ฉันเม้มปากเงียบครู่หนึ่ง เพื่อพยายามควบคุมสติไม่ให้โมโหแล้วเล่าต่อ เรื่องมันมีอยู่ว่า ผู้หญิงที่เคยพักอยู่ห้อง สองศูนย์เก้า เคยเชื่อว่าถ้าใส่รองเท้าคนที่ชอบเดินสามก้าวแล้วจะสมหวัง แต่เมื่อเธอลองทำกลับต้องผ่านพบเรื่องสยอง เพราะรองเท้าที่เธอสวมมันดันไม่ใช่รองเท้าของคนที่เธอชอบ ดันเป็นรองเท้าของแฟนเก่าเขาที่ตายไปแล้ว งั้น ถ้าผมสวมรองเท้าเดินสี่ก้าวผมจะไม่เจอผีใช่ไหมครับ หัวโจกว่าอย่างไว ฉันแทบวีนแตกแต่เก็บกดอารมณ์ไว้ ขณะนั้นเราก็เดินต่อมาจนถึงห้อง สองศูนย์หก เขาว่ากันว่า ของในห้องนี้จะหายไปอย่างลึกลับ ล่าสุดโทรศัพท์ของเจ้าของห้องได้หายไป เมื่อลองใช้มือถืออีกเครื่องโทร กลับพบว่าโทรศัพท์นั้นไปซ่อนอยู่ในกำแพง ต้องเอาค้อนมาทุบจึงจะเจอ เพื่อหาคำตอบว่ามือถือหลุดเข้าไปอยู่ในผนังปูนได้อย่างไร พวกเขาจึงเอาคลิปที่แอบถ่ายในห้องมาเปิด ก็ต้องพบกับเรื่องน่าสะพรึง เพราะในคลิปวิดีโอมีมือสีขาวยืนยาวออกมาจากกำแพงแล้วหยิบโทรศัพท์ไป โทษครับ เดี๋ยวนี้ผีแม่นาคย้ายจากหม้อมาสิงที่ห้องนี้แทนแล้วเหรอ เดี๋ยวนี้ผีแม่นาคเขาหยิบไอโฟนแทนมะนาวแล้วด้วย เจ๋งว่ะ เด็กหัวเกรียนร้องขึ้นเสียงดัง ฉันถึงจุดสิ้นสุดความอดทน เอาล่ะ จบเรื่องที่จะเล่าแล้ว ต่อไปนี้เชิญน้องๆสำรวจหอตามสบาย ฉันปล่อยเด็กพวกนั้นไปสำรวจทั่วหอพัก จนจิตใจฉันเริ่มสงบ ก็เดินขึ้นไปตามเด็กๆ เอาละเอาละเล่นพิเรนกันพอสมควรแก่เวลาแล้ว แต่บนชั้นสองนั้น กลับเห็นเด็กหัวแดงเหลือเพียงคนเดียว อ้าว แล้วเพื่อนน้องอีกสองคนหายไปไหน เพเพื่อเพื่อน ปากของเด็กคนนั้นสั่น เพื่อนผม เขาชี้มือไปทางด้านหลัง ฉัน หันไปมองตาม ด้วยใจคอที่เริ่มสั่น แล้วเขาก็ตะโกนลั่น เพื่อนผมอยู่ข้างหลัง ทันทีนั้นใบหน้าเน่าเฟะก็พุ่งเข้าใส่ฉัน ฉันกรีดร้องล้มหงายหลัง เด็กหัวโจกถอดหน้ากากออกหัวเราะลั่น ฉันตั้งสติได้ก็ลุกขึ้นมาวีนยังเหลืออด เห็นเรื่องผีเป็นเรื่องเล่นๆเหรอ คอยดูเถอะ ทำกับผีเป็นของเล่น เดี๋ยวจะกลายเป็นของเล่นผี เด็กสามคนอึ้งนิ่งไป ฉันสะใจที่คำแช่งจากฉันเริ่มทำให้พวกเขากลัวได้บ้าง แต่แล้วใครคนหนึ่งก็พูดขึ้น เฮ้ย แล้วไอ้กุ๋ยหายไปไหน ฉันเพิ่งรู้ พวกเขาไม่ได้สำนึกที่ถูกด่า แต่ที่อึ้งเงียบนั่นเพราะมีเพื่อนเขาคนหนึ่งหายไป พวกเราช่วยกันตามหาเด็กที่หายไปบนชั้นสอง ไอ้กุยไอ้กุยเว้ย พวกเด็กๆพยายามตะโกนเรียกเพื่อนอยู่นานแต่ไม่มีเสียงตอบ แล้วก็เดินไปพบกับห้องห้องหนึ่งที่ประตูเปิดค้าง มันคือห้องสองศูนย์สองซึ่งปิดตาย ห้องนี้ ปกติมันเปิดไม่ได้นี่ ฉันจำได้ ประตูห้องนี้เคยมีแผ่นไม้กระดานตอกปิด ตอนนี้ ไม้กระดานหลุดกองอยู่กับพื้น ฉันอยากจะคิดว่า มันเป็นฝีมือของเด็กทั้งสามแต่ตะปูชิ้นใหญ่ขนาดเท่านิ้วก็ทำให้รู้ว่า ไม่มีทางเป็นไปได้ กุย อยู่ในนั้นหรือเปล่าวะ เด็กทั้งสองชะโงกหน้ามองเข้าไปหลังประตู ในความมืดที่ดูลึกผิดปกติของห้องสองศูนย์สอง อย่างกับจ้องเข้าไปในอุโมงค์รถไฟที่ยาวจนหาจุดสิ้นสุดไม่เจอ มึงว่ามันอยู่ในนั้นหรือเปล่าวะ เด็กหัวโจกหันไปถามเพื่อนหัวแดง พวกเขา ทดสอบโดยการตะโกนเรียกเพื่อนจากตรงหน้าห้อง ก่อนจะได้ยินเสียงตัวเองสะท้อนก้องออกมา ราวกับตะโกนเข้าไปในอุโมงค์จริงๆ กูว่ามันอำ มันอยู่ในนั้นแหละ แต่แกล้งไม่ออกมา กะให้พวกเราตกใจ เด็กหัวโจกบอก เวลาผ่านไปเพื่อนหัวเกรียนก็ยังไม่ยอมโผล่หัวมาสักที มันนานจนเกินกว่าจะเป็นการเล่นตลก หัวโจกเริ่มร้อนรน กูว่า กูต้องเข้าไปตามมันแล้ววะ หัวแดงพยายามดึงห้ามเพื่อนแต่ไม่สำเร็จ หัวโจกเดินลุยเข้าไปในความมืดของห้องสองศูนย์สองก่อนจะหายตัวไปอีกคน ฉันและเด็กหัวแดงที่ยืนรออยู่ด้านนอก พยายามตะโกนเรียกแต่ก็เหมือนเดิม ไม่มีเสียงตอบ เราทั้งสองเริ่มใจไม่ดี พลันเด็กหัวแดงก็สะดุ้ง เมื่อมีเสียงเตือนข้อความเข้าที่มือถือ เป็นเด็กหัวโจกที่พิมพ์มา ช่วยด้วย เด็กหัวแดงรีบพิมพ์ตอบกลับไปหาเพื่อน มึงทำอะไรอยู่ออกมา เด็กหัวโจกพิมพ์มาอีก ช่วยด้วย เด็กหัวแดงเริ่มเครียดเฮ้ยกูไม่เล่นแล้วนะ เด็กหัวโจกช่วยด้วย พี่ว่าต้องเข้าไปดูแล้วล่ะว่ามีอะไรในห้องนั้นกันแน่ ฉันมองเข้าไปในห้องสองศูนย์สอง ในความมืดที่ดำสนิทอับชื้นให้ความรู้สึกเหมือนกำลังมองศีรษะคนที่เปียกชุ่มโชกด้วยเลือด สูดลมหายใจแล้วก้าวขาแรกเข้าไป เด็กคนที่เหลืออยู่ยืนมองฉันน้ำตาคลอ ฉันหันไปปลอบด้วยสายตาว่าทุกอย่างจะเรียบร้อย ย่ำเท้าเข้าไปบนพื้นห้องที่เต็มไปด้วยน้ำขัง ฉันสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงหัวเราะของผู้หญิง ฉันรีบเปิดไฟมือถือให้พอจะเห็นภาพในห้อง เมื่อมือถือสว่างเสียงหัวเราะก็หายไป เกิดเสียงลั่นเอียดอาร์ตดังขึ้นแทน ฉันสาดมือถือไปตามเสียงตรงกลางห้อง เด็กผู้หญิงผมดำสนิทนั่งเล่นตุ๊กตาพร้อมกับโยกมาโยกไปด้วย เธอค่อยๆหันมา มาเป็นตุ๊กตาหนูไหม แล้วร่างเธอ ก็พุ่งขึ้นไปบนผนังไต่คลาดคลาด มาหยุดอยู่ตรงเพดานเหนือหัวฉัน ผมของเธอยืดยาวพุ่งมาหุ้มร่างฉันไว้เหมือนดักแด้ ฉันกรีดร้องตกอยู่ท่ามกลางความมืด ในความมืดดวงตาฉันค่อยๆปรับโฟกัส ดวงสว่างสีขาวลอยอยู่เบื้องหน้า ฉันพยายามจ้อง มันคือประตูบานหนึ่งประตูในความมืด และฉัน เห็นเด็กผู้ชายสามคนนั้นกำลังเดินผ่านประตูไป ฉันรีบวิ่งไปจะคว้าตัวพวกเขาแต่ดูเหมือนจะไม่ทันเสียแล้ว พวกเขาถูกดูดหายเข้าไปในความมืดหลังประตูทีละคน ประตูปิดปึ้ง พลันมีแสงขาวสาดจ้าส่องเข้ามา หูฉันได้ยินเสียงเด็กๆเรียกพี่ครับพี่ครับ ฉันกระพริบตาทีแล้วค่อยๆลุกขึ้น ยกมือบังแสงอาทิตย์ที่สาดผ่านหน้าต่างเข้ามาแยงตา ย้อมทั้งห้องให้เป็นสีเหลือง เห็นเป็นสภาพห้องเก่าๆที่ตกแต่งเหมือนห้องเด็ก หิ้งไม้เฟอร์นิเจอร์เก่าโบราณ และไม้โยก พี่ครับ เสียงพวกเขาดังแว่วๆฉันมองหาที่มาของเสียง ภายในห้องที่ว่างเปล่า แต่มีตุ๊กตาหน้าตาแปลกๆกลุ่มหนึ่งตกอยู่กลางห้อง เป็นตุ๊กตาเด็กชายสามคน ที่มีหน้าตาและทรงผมคุ้นๆ แอดอาร์ต เสียงไม้โยกในห้องดังขึ้นอีกครั้ง เรื่องราวทั้งหมดก็มีเท่านี้